เจาะทุกสถานการณ์ให้ลึกขยายประเด็นสังคมให้ชัดย่อยข่าวประจำวันให้เข้าใจง่ายขึ้นเราจะชวนท่านคุยให้เกิดความคิดกับช่วงชวนคิดชวนคุยโดยทศพลแก้วทิมาผู้อำนวยการสำนักข่าวเวสเทิร์นนิวส์
กีฬาคือยาวิเศษ เป็นที่ยอมรับกันในสังคมว่า กีฬาสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนให้มีคุณสมบัติที่พึงประสงค์ของสังคมได้ เช่นใช้กีฬาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเยาวชนให้ห่างไกลยาเสพติด ใช้กีฬาเพื่อพัฒนาพฤติกรรมของเด็กและเยาวชน ใช้กีฬาสร้างทักษะชีวิต รวมทั้งใช้กีฬาสร้างร่างกายให้แข็งแรงเพื่อให้ห่างไกลโรค ปัจจุบันการเล่นกีฬาเป็นอาชีพที่เลี้ยงชีวิตและมีสิทธิ์ร่ำรวยได้ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ บี เอฟ ซี บางลี่วุฒิพันธ์อะคาเดมี่ ซึ่งกำลังเป็นที่สนใจของคนในท้องถิ่นบ้านบางลี่และตำบลโคกหม้อ อำเภอเมืองราชบุรี รวมทั้งชาวโซเชียลมีเดียที่ชอบกีฬาฟุตบอล เพราะด้วยความน่ารักของเด็กและความตั้งใจของคณะทำงานที่มีความมุ่งมั่น ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาได้ครบ สี่ ปี จ่าสิบเอกอภิรักษ์ จุมกุดรัง อาสาสมัครผู้ฝึกสอนเปิดใจกับเราว่า เริ่มแรกตั้งใจใช้กีฬาฟุตบอลเป็นเครื่องมือในการพัฒนาเด็กๆในพื้นที่เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง และให้มีนิสัยที่พึงประสงค์ของสังคม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หลังจากนั้นก็เพิ่มเป้าหมายด้านความเป็นเลิศเพื่อให้เด็กๆมีประสบการณ์ชีวิตก็ส่งไปแข่งขันตามรายการต่างๆทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่ โดยค่าใช้จ่ายต่างๆทางคณะทำงานเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด ซึ่งก็มีผู้ปกครองเด็กๆที่พอมีกำลัง และผู้ใหญ่ใจดีให้การสนับสนุน บี เอฟ ซี บางลี่วุฒิพันธ์อะคาเดมี่ ก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีสทโออัมพรพจน์พ่วงทอง และจ่าสิบเอกดาวุฒิดินเขตเป็นแกนนำในการก่อตั้ง ปัจจุบันมีจิตอาสาผู้ฝึกสอนจำนวน สิบหก คน เปิดสอนให้เด็กๆอายุ แปดถึงสิบหก ปีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ การเจริญเติบโตของเด็กและเยาวชนเพื่อก้าวไปสู่การเป็นพลเมืองของชาติที่ดีมีคุณภาพได้นั้น จะต้องได้รับการโอกาสในการพัฒนาทักษะของการใช้ชีวิตที่ดี และ บี เอฟ ซี บางลี่วุฒิพันธ์อะคาเดมี่ คนกลุ่มเล็กๆกำลังทำสิ่งสำคัญเพื่อให้ลูกหลานของพวกเขาได้มีอนาคตที่ดี สังคมดีไม่มีขายอยากได้ต้องร่วมสร้าง ทศพลแก้วทิมารายงาน ผมก็เตะบอลนะ เรา อายุมากเราก็เตะแต่อายุสูงสูง
ส่วนมากเด็กที่นี่มันก็จะเป็นเด็กพื้นที่ของเราครับพี่ แล้ว โค้ชผู้สอนของเราก็จะเป็นเด็กที่เกิดที่นี่โตที่นี่อะไรเงี้ยครับทีนี้เราก็เลยอยากอ่า ต่อยอดให้เด็กๆเด็กๆในถิ่นของเราอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ ก็คือเราก็ อ่า หารายการให้เล่นฝึกซ้อมให้อะไรเงี้ยครับพี่เพื่อที่จะให้เขามีทักษะด้านฟุตบอล
เป็นคนที่นี่
อ่าของผมเนี่ยผมมา จากต่างจังหวัดครับพี่แต่ทีนี้ผมมาอยู่กับเพื่อนๆที่นี่ แล้วทีนี้ เห็น พวก พวกพี่เก่งพี่สท พี่โอพวกพี่ศาสนพงศ์พวกอะไรเงี้ยพี่ดีพวกอะไรเงี้ยที่อยู่ที่นี่อยู่แล้วเขาทำทีนี้ก็ชักชวนกันมา มีผู้ปกครองหลายคนครับที่มาจาก ต่างอำเภอบ้างอะไรบ้างก็มารวมตัวกันแล้วก็มาฝึก ซ้อมให้เด็กๆสอนทักษะให้เขา เพื่อ หนึ่ง เราออกกำลังกายก่อนเลย ทีนี้ค่อยต่อยอดด้วยความเป็นเลิศอีกทีหนึ่ง อยู่ที่น้องๆแต่ละคนอยู่ที่เด็กๆแต่ละคน ว่า ความสามารถเขาจะขนาดไหนแต่เราก็จะต่อยอดให้ ครับก็หารายการให้เล่นให้มีประสบการณ์ในการเล่นอะไรเงี้ยครับ
แล้วทำมาตั้งแต่ปีไหน
ก็เบื้องต้นนี่เราทำมา สี่ปีแล้วครับพี่ก่อนโควิด ก่อนโควิดนี่ประมาณ สองถึงสามปี โดยโดยโดยที่นี่เราทำคือทุกคนโค้ชผู้สอนมา ไม่ได้มี ไม่ไม่มีเงินดงเงินเดือนนะครับก็คือมาด้วยจิตอาสาด้วยใจรักอยากให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ ทีนี้ก็เลยมาแล้วก็ รวมตัวกันมา ทุกอย่างฟรีหมดครับพี่ ชุดเรา ก็จะช่วยกันหาผู้ปกครองบ้างแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ช่วยกันคนนั้นบ้างคนนี้บ้างคนละนิดคนละหน่อยช่วยกัน ไม้ เวลาไปแข่งน้ำ ข้าวเนี่ยเราก็จะช่วยกันหา เสื้อผ้า อาจจะไม่เยอะมากแต่อย่างน้อยปีหนึ่งเราก็มีแน่ๆคือชุดหนึ่งสองชุดเราก็ พยายามหาให้ เอาเท่าที่ได้ เบื้องต้น
ตั้งเป็นกลุ่มตั้งเป็นชมรมหรือตั้งเป็น
อ่าเบื้องต้นนี่คือเราเป็นชมรม ชมรม บี เอฟ ซี บางลี่วุฒิพันธ์อะคาเดมี่
วุฒิพันธ์นี่คืออะไร
อ่าเป็นใช้เราเราเราให้เกียรติคือเราใช้สถานที่ของอ่าขอขออนุญาตผอท่านใช้ใช้สถานที่ของโรงเรียนบางลี่วุฒิพันธ์
อ๋อ
ทีนี้ บี เอฟ ซี ก็ย่อมาจากบางลี่นั่นแหละเราก็เลยเอามาใส่รวมตัวกันเป็น บี เอฟ ซี ชื่อโรงเรียนบางลี่วุฒิพันธ์อะคาเดมี่ครับพี่ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ
อ่า อันนี้ขอขอถามเพิ่มเติมนะครับว่า ในการซ้อมที่มากันนี่คือไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไม่มีครับพี่คือทุกอย่างเด็กๆมาเรา สอนฟรี ฝึกทักษะให้ฟรี พาไปแข่งขันพาอะไรอย่างเงี้ยครับฟรีหมดทีนี้ อ่าก็เหมือนที่บอกนะครับเวลาค่าสมัคร ค่าข้าวค่าน้ำมันก็ต้องได้ใช้จ่ายถูกต้องไหมครับแต่เราก็จะไม่เก็บจากเด็ก เสื้อผ้าชุดเราก็ไม่ได้เก็บจากเด็กครับพี่เราก็จะสตาฟบ้าง ผู้ปกครองบ้างปรึกษากันประชุมกันแล้วก็ช่วยกันหยิบช่วยกันยื่นมา
อ่า
คนละนิดคนละหน่อยอะไรอย่างงี้ครับพี่
ขอเพิ่มเพิ่มเติมถ้ามีการสมัครเพิ่มจะรับสมาชิกเพิ่มไหมครับ
อ๋อรับครับพี่ทุกวันนี้เราก็อ่ามีเพจของ บี เอฟ ซี บางลี่วุฒิพันธ์ Academy อยู่ครับพี่ทีนี้อ่าเราก็เปิดรับ ตลอดครับพี่คือคนไหนที่ใจรักกีฬาไม่เว้นผู้ชายผู้หญิงได้หมดครับพี่ ทีนี้อายุช่วงจากห้าถึงห้าขวบขึ้นไปครับพี่ ห้า ขึ้นไปถึงสิบแปด สิบเก้านี้ได้หมดครับ เราเราเรารับหมดครับพี่เพื่อให้น้องๆได้เล่นอะไรครับพี่
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ครับครับ
เจาะทุกสถานการณ์ให้ลึกขยายประเด็นสังคมให้ชัดย่อยข่าวประจำวันให้เข้าใจง่ายขึ้นเราจะชวนท่านคุยให้เกิดความคิดกับช่วงชวนคิดชวนคุยโดยทศพลแก้วทิมาผู้อำนวยการสำนักข่าวเวสเทิร์นนิวส์